สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ มีคุณแม่หลายท่านถามพี่กัลมาว่าจะรู้ได้อย่างไรว่าลูกน้อยของเราไม่ถูกกับนมผงที่กิน ลูกน้อยมีอาการโยเยร้องไห้กวน ใช่อาการนี้หรือเปล่าสำหรับคลิปนี้นะคะพี่กัลก็จะมาบอกถึงอาการที่บ่งบอกว่าลูกน้อยของเราอาจไม่ถูกกับนมผงที่กิน จะต้องเปลี่ยนสูตรนม หรืออาจจะต้องเปลี่ยนยี่ห้อนมนะคะสำหรับอาการที่บ่งบอกว่าลูกน้อยของเรานะคะ ไม่ถูกกับนมผงยี่ห้อนั้นสูตรนั้นมีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ น้องมีอาการร้องไห้โยเยร้องกวน ทั้งๆที่น้องไม่ได้มีปัญหาสุขภาพใดๆ ไม่ได้เจ็บป่วย ปกติดีทุกอย่าง แต่พอแม่ให้กินนมผงยี่ห้อนั้นหรือสูตรนั้นเข้าไป น้องมีอาการขึ้นมา ข้อที่ 2 น้องอาเจียนบ่อยค่ะ บางคนนะคะ ก็อาเจียนทุกครั้งหลังกินนมผงเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ก็ควรจะพาน้องไปหาหมอนะคะ เพื่อประเมินก่อนว่าน้องมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าค่ะ ถ้าหาสาเหตุไม่ได้ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าลูกของเราไม่ถูกกับนมผงยี่ห้อนั้นค่ะ สาเหตุที่ 3 ลูกแหวะนมบ่อย แหวะนมทุกครั้งที่กินนม และแหวะนมที่ออกมานะคะ ก็มีปริมาณมาก ข้อที่ 4 ถ่ายอุจจาระแข็งค่ะ กรณีที่ลูกกินนมผงนะคะ และน้องไม่อึภายใน 3 วัน หรืออึออกมาเป็นเม็ดกระสุน เบ่งอุจจาระยาก เบ่งหน้าดำหน้าแดง ร้องไห้โยเยเวลาปวดท้องอึ อาการแบบนี้นะคะ แสดงว่าน้องมีปัญหาเรื่องถ่ายแข็งหรือว่าท้องผูกค่ะ อาการที่ 5 นะคะ น้องมีอาการท้องเสียหรือว่าถ่ายเหลวบ่อยขึ้นกว่าปกติ อาการที่ 6 แน่นท้อง ไม่สบายท้อง มีลมในกระเพาะมาก อาการที่ 7 ท้องอืด ท้องป่องบ่อย คุณแม่ลองสังเกตดูค่ะ ถ้าคุณแม่ให้นมน้องอุ้มเลอตามปกติแล้ว แต่อาการท้องอืดไม่หายนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการแพ้นม ก็อาจจะเป็นเรื่องของอาการไม่ถูกกับนมค่ะ อาการที่ 8 ผายลมบ่อยค่ะ ซึ่งบ่งบอกว่าน้องมีลมในระบบทางเดินอาหารเป็นจำนวนมาก และอาการที่ 9 ตื่นบ่อย ร้องไห้โยเย นอนหลับไม่สนิทค่ะ ก็พอจะทราบไปแล้วนะคะกับ 9 อาการที่บ่งบอกว่าลูกน้อยอาจจะไม่ถูกกับนมค่ะ ทีนี้นะคะ เวลาที่คุณแม่สังเกตนะคะ คุณแม่ก็ต้องสังเกตว่าลูกน้อยนะคะ มีอาการเหล่านี้นะคะ หลังจากกินนมผงไปแล้วหรือเปล่า แต่ถ้าลูกน้อยนะคะ มีอาการไม่สุขสบาย หรือมีอาการแบบนี้ตั้งแต่ก่อนกินนมผงนะคะ ก็อาจจะไม่ใช่สาเหตุว่าลูกน้อยไม่ถูกกับนมผงค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการที่เราจะซื้อนมผงให้กับลูกน้อย พี่กัลแนะนำว่าเราควรซื้อแต่ปริมาณน้อยนะคะ อย่าเพิ่งซื้อเยอะค่ะ เผื่อว่าลูกเรานะคะ ไม่ถูกกับนมผงชนิดนั้น เราก็จะได้เปลี่ยนได้ อาการแน่นท้อง ท้องอืด มีลมในกระเพาะมาก น้องผายลมบ่อยนะคะ พี่กัลก็อยากจะแนะนำให้คุณแม่ เวลาที่ให้ลูกกินนมนะคะ จากขวดนะคะ ก็ต้องระวังอากาศเข้า จะไม่ให้ลูกดูดนมเร็วไปหรือว่าช้าไปนะคะ ขนาดของจุกนมจะต้องเหมาะสม เวลาชงนมแล้วนะคะ ก็จะต้องตั้งทิ้งไว้ 2-3 นาที เพื่อไม่ให้เกิดฟอง น้องจะได้ไม่มีลมเข้าไปในกระเพาะอาหาร หลังกินนมจะต้องอุ้มเลอนาน 20-30 นาที แต่ถ้าพบว่าทำแบบนี้เป็นประจำแล้ว อาการท้องอืดยังไม่หายยังเป็นประจำอยู่นะคะ อาจจะลองเปลี่ยนเป็นนมสูตรที่ย่อยง่าย หรือเปลี่ยนยี่ห้อนมค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ